เคยรู้สึกมะว่าอะไรที่เราไม่รู้มันน่ากลัวกว่าความเป็นจริงเสมอ เรื่องนี้จะทำให้คุณฉุกคิดณป่าทึบแห่งหนึ่ง สัตว์ทุกตัวต่างหวาดกลัวต้นไม้เก่าแก่ที่ยืนต้นตาย เพราะมีข่าวลือว่า ยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงประหลาด เสียงกรีดร้อง เสียงกระซิบ และบางครั้งต้นไม้ก็สั่นเอง ทั้งที่ไม่มีลมพัด สัตว์ทั้งหลายจึงขนานนามต้นไม้นั้นว่าต้นไม้ผีสิง วันหนึ่ง มิถุกระต่ายน้อยแต่ใจกล้า เอ่ยขึ้นว่าข้าจะไปพิสูจน์เอง หนีไปเพราะความกลัวไม่ใช่ทางออก เมื่อราตรีมาเยือน มิถุเดินทางไปยังต้นไม้ผีสิงเพียงลำพัง รอบกายเงียบสงัด ทันใดนั้น เสียงพุ่มลึกดังออกมาจากต้นไม้ ใครบังอาจมารบกวนการนอนของข้า มิถุไม่หวั่นไหว ตอบกลับไปว่า ข้าแค่อยากรู้ ท่านเป็นใคร และแล้ว จากด้านหลังต้นไม้ ปรากฏดวงตาสีแดงก่ำสองดวง สิ่งนั้นไม่ใช่ผี แต่เป็นนกคู่แก่ตัวหนึ่ง ซึ่งมองอะไรไม่เห็น เนื่องจากดวงตาที่พร่ามัว มันร้องไห้ในยามค่ำคืน นกคู่กล่าวว่า ข้าตาบอด และต้นไม้ต้นนี้คือบ้านของข้า ข้าไม่ได้อยากทำให้ใครกลัว แค่ความเหงามันกัดกินใจ เช้าวันรุ่งขึ้น มิถุเล่าความจริงให้สัตว์ทุกตัวฟัง ทุกชีวิตร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือพญาหูทำการรักษาและต้นไม้ผีสิง ก็กลายเป็นต้นไม้มิตรภาพไปในที่สุด ความกลัวมักเกิดจากความไม่รู้ เมื่อเผชิญหน้ากับความจริง ความกลัวก็จะมาลายหายไป จำวลีนี้ไว้ให้ดี แล้วคุณล่ะ เคยกลัวอะไรที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดบ้างไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะ